สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักของน้องอิ๋วทุกๆคนเลยนะจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะเร็ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> น้องน้องเจ้านายเพิ่งตื่นนอนเมื่อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมา แกะหมากละกำนี่ ไปเก็บเมื่อวานนี้ลุงน้องอิ๋วเพิ่นไปเก็บหมากละกำมาจ้ะเบิ่ง ว่าชอบบักใหญ่ สิเอา
ไว้
มาทำ
ไว้
เป็น
วันนี้
น้ำละกำเนาะน้ำละกำเอามาดองจ้ะเอาหมากละกำไปแกะแล้วก็เอาแช่น้ำไว้แล้วก็เอามาเชื่อมดองน้ำน้ำตาลน่ะจ้ะไว้กินน้ำเพิ่นจะทำเป็นน้ำละกำน้องอิ๋วก็บอกบ่ถูกน้องอิ๋วเคยห้องแต่
โดนโดน โดนไหน
น้ำละกำ <laughs> ห้องเอาหมากละกำมาดองแล้วก็ ห้องน้ำละกำเอ็ดน้ำละกำแบบนี้นะจ๊ะ พากันคิดบอกอยู่ว่าเขาห้องว่าหยังเขาห้องว่าละกำลอยแก้วหรือหยังแต่ว่าน้องอิ๋วสิเอาไปปอกเปลือกนะจ๊ะปอกเปลือกพากันมีทีมงานปอกเปลือกแล้วก็ แล้วก็จะเอาไปไว้แช่น้ำเปล่านะจ๊ะไว้สักสองคืนเพราะว่าละกำน้องอิ๋วอะค่อนข้างสิเปรี้ยวหรือก็สิเอาแช่น้ำเปล่าไว้สักสองคืนแล้วก็ต่อไปน้องอิ๋วก็สิต้มน้ำตาลทรายขาวนะจ๊ะแช่ไว้อีกสองสามคืนถึงจะได้กินน้ำละกำแซ่บๆเอานะจ๊ะเดี๋ยวน้องอิ๋วสิพาเพื่อนพี่น้องมาแกะหมากละกำกันก่อน
ไปย่อย
มาดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้า นี่จ้ะ ขั้นตอนแรกน้องอิ๋วก็จะแกะหมากละกำออกจากช่อแบบนี้นะจ๊ะ แกะก่อนนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยนี่จ้ะ ขูดเอาน้ำเพิ่นออกนะจ๊ะไว้ให้น้องๆเป็นคนแกะ ขูดออก เพิ่นมีน้ำนะจ๊ะเวลาเขาแกะมันสิเจ็บมือน้องอิ๋วก็สิขูดออกก่อนแบบนี้ นี่จ้ะ ให้ละเอียดแบบนี้เวลา น้องๆแกะจะได้บ่ทิ่มมือ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่จ้ะสะอาด ช่อบักใหญ่เลยจ้ะ ได้กระปุกบักใหญ่เพิ่นเด้อจ้ะนี่
ดู
นี่จ้ะ แล้วต่อไปเราก็สิมาแกะแบบนี้ แกะออกอย่าให้มีดเพิ่นถืกเด้อจ้ะนี่ แกะออก ค่อยๆแกะออก
ดู
อืม
มัน
เรียบร้อยแล้วนี่เราก็ ทำการแกะออกจากกันเด้อจ้ะแบบนี้ค่อยๆแกะเพราะว่าเพิ่นสิแตก
ดู
มันสุกเกิน
นี่จ้ะจนกลิ่นหอม
ดาเบิ้ล
เด้
โดด
ใส่ไว้
โดด
ใส่ไว้ในกะละมัง
โดด โดด
แล้วก็ลอกอันนี้ออกนี่จ้ะลอกอันนี้ออก
โดด อ้าวโดนแล้ว ดา
เพื่อสิมี เขาห้องเพื่อสิมีเนื้อเยื่อของเพิ่นห่อหุ้มอีกชั้นหนึ่งนี่จ้ะ
เบิ้ล โดด
เราก็ลอกออก
โดด
แล้วค่อยลอกออก
โดด โดดโดด โดด เป็น
นี่
ได้เลยนะ
เสร็จแล้ว
ตาจิ้ม
ลอกออก
นาจิ้ม โดด โดด โอ้ยโดดแล้ว โดด โดด โดด
นี่จ้ะ
โดด
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะจ้ะจนเสร็จเนาะจ้าเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศใน
โดด โดด
ไม่เป็นไรค่ะนาย แบบนี้เอาไหม นี่จ้ะแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วได้สองกะละมังเลยนี่สองช่อนึงพ่อแม่พี่น้องเห็นสองช่อนึงกับบ่ได้แม่นว่าหน่อยๆเด้อจ้ะนี่ได้ตั้งปักหลายอันนี้กะละมังใหญ่อันนี้กะละมังน้อยหน่อยแต่ก็เต็มกะละมังเลยเด้อ ได้ตั้งหลายจ้ะ สวยงามพร้อม น้องอิ๋วก็ทำความ เอ่อปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แกะเนื้อเยื่อเพิ่นออกเรียบร้อยนะจ๊ะต่อไปเราก็สิไปทำความสะอาดแล้วจ้า ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดจ้า นี่จ้ะต่อไปก็นำระกำที่เราแกะไว้นะจ๊ะมาล้างน้ำให้สะอาดจ้า ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดูขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำลูกระกำของเรานะจ๊ะมาทำแบบนี้จ้า หั่นแบบนี้เลย นี่จ้ะให้เพื่อนเป็นแบบนี้ เพื่อเวลาเราเอาไปแช่น้ำเกลือนะจ๊ะเพื่อนจะได้มีรสชาติที่ ลดรสชาติของความเปรี้ยวของเพื่อนลงนะจ๊ะ จะได้ไม่เปรี้ยวนะจ๊ะ ก่อนที่จะเอาไปเชื่อมน้ำตาลได้นะจ๊ะเราก็จะเอาไปแช่น้ำเกลือก่อนสองคืนเพื่อให้ระกำของเรา ไม่เปรี้ยวนะจ๊ะ ถ้าระกำหวานแล้วเราก็แช่สักหนึ่งคืนก็ได้เลยจ้ะแช่น้ำเกลือสักหนึ่งคืนแต่ของน้องอิ๋วนี่เป็นระกำเปรี้ยวจ้ะอิ๋วสิแช่สักสองคืนถึงสามคืน จนกว่าเพื่อนจะหายเปรี้ยวนะจ๊ะ นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องอิ๋วก็ทำการหั่นนะจ๊ะ ซอยซอยซอยให้เพื่อนเป็นแบบนี้จ้ะ นี่ละละกำนี่คือสีหวานเด้อจ้ะ แต่ว่าบัดกินบัดแท้ๆแล้วส้มปิดปี <laughs> เอานะจ้า เดี๋ยวน้องอิ๋วสิพาไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า นี่จ้ะ เราก็จะเอาน้ำเกลือนี่เด้อ อันนี้คือน้ำเกลือเด้อจ้ะ น้องอิ๋วก็สิเอาละกำที่น้องอิ๋วทำไว้เรียบร้อยแล้ว เอามาแช่น้ำเกลือจ้า แช่ไปเลย ให้มันท่วม นี่จ้ะ แช่ไว้แบบนี้เด้อจ้ะ แช่น้ำเกลือไว้ให้ท่วมแบบนี้ แล้วก็หายังมาปิดไว้เด้อจ้า เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ในการขั้นตอนการทำนะจ๊ะ นี่ก็อยู่กับสิ แช่ไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คืน แล้วเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ เวลาแช่ หนึ่งถึงสอง คืนแล้วมันจะเป็นแบบไหนจ้า นี่จ้ะ ตอนนี้ระกำของน้องอิ๋วนะจ๊ะ ก็แช่น้ำเป็นเวลาสองคืนแล้ว นี่ ชิมดูระกำเลยนะจ๊ะ รสชาติเปรี้ยวเริ่มบ่มีแล้วจ้ะ แต่ว่ามีเปรี้ยวนิดๆ น้องอิ๋วก็สิเอามาทำนะจ๊ะ เพราะว่าอยากให้รสชาติของเพิ่นออกเปรี้ยวหวาน ถ้าหวานไปเลยก็ ก็บ่แซ่บนะจ๊ะ อยากให้รสชาติแบบออกเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็น้ำหอมๆเพิ่นนะจ๊ะ เอานะจ๊ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปน้องอิ๋วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปต้มน้ำเชื่อมจ้า นี่จ้ะ ตั้งน้ำให้เดือดสักหน่อยนะจ๊ะ น้องอิ๋วก็ใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวจ้า จะได้สีสวยๆ ถ้าอยากได้สีสวยๆต้องใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวเด้อจ้ะ แต่ว่าใช้น้ำตาลทรายแดงก็ได้ นี่เพื่อละลายน้ำตาลเท่านั้นเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ค่อยๆคนไปเลย คนให้น้ำตาลละลายก็พอเด้อจ้ะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ปริมาณของระกำของเราเลยจ้า นี่จ้ะ น้องอิ๋วต้มน้ำตาลเรียบร้อยแล้ว น้องอิ๋วจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวผสมกับน้ำตาลทรายแดงด้วยจ้ะ พอดีว่าน้ำตาลทรายขาวน้องอิ๋วบ่พอ น้องอิ๋วก็เลยใส่น้ำตาลทรายแดงก็เลยเป็นสีนี้นะจ้า จากนั้นเราก็พักไว้ให้มันอุ่นๆ หรือว่าพักไว้ให้เย็นนะจ๊ะ แล้วเราค่อยเอาไปแช่กับระกำที่เราแช่เกลือไว้จ้า นี่จ้ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาน้ำ น้ำที่เราต้มใส่น้ำตาลนะจ๊ะ หรือน้ำเชื่อมของเราเทลงไปเลยจ้ะ รอให้น้ำมันเย็นก่อนเด้อจ้ะหรือว่าอุ่นๆเด้อจ้ะ ค่อยเทลงไป พอดีเลย ก็จะได้แบบนี้น้องอิ๋วสิใส่ถุงไว้แบบนี้ด้วยจ้ะ อิ๋วสิเอายางมามัด ยางมามัด เพื่อไม่ให้มดเข้าเลยจ้ะ นี่จ้ะ มัดไว้ให้แน่นแบบนี้เลยเด้อจ้ะ เพื่อไม่ให้มดเข้า จากนั้นน้องอิ๋วก็จะเอาฝาปิดอีกชั้นหนึ่งนี่ ฝาปิดอีกชั้นหนึ่งแบบนี้นะจ๊ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ ขั้นตอนในการทำเดี๋ยวรอประมาณ สองถึงสาม วัน เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง แล้วก็มาแซ่บๆนำกันนะจ๊ะ นี่จ้า ครบสี่วันแล้ว น้องอิ๋วแช่น้ำเกลือสองวัน แล้วก็แช่น้ำแช่น้ำตาลสองวันนะจ๊ะ ขออภัยหลายๆว่าพิษจ้ะ นี่ น้องอิ๋วแกะชิมละหน่อยนึง แต่ว่าได้ละจ้ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆด้วยจ้ะ นี่แกะก่อนน้องอิ๋วมัดยางไว้เพราะว่าบ่อยากให้มดเข้าด้วยจ้ะ แกะยางออกก่อน สูตรน้องอิ๋วแช่น้ำเกลือสองวัน แช่น้ำตาลสองวันจ้ะ หรือว่าจะแช่กี่วันก็ได้แบบนี้ มันก็สิอยู่นี่แหละ แล้วแต่ละกรรมของเฮาเด้อจ้ะ ถ้าละกรรมของเฮาส้มแห้งเฮาก็แช่เลยสักสองสามวันจ้ะ เพื่อบ่ให้เพิ่นส้มนะจ้ะ อืม หอมมาก นี่น้องอิ๋วก็สิตักใส่แก้วนี่จ้ะ นี่หน้าตาน่ากินมากนี่จ้ะ ได้แล้วเรียบร้อย นี่อิ๋วสิตักใส่แก้วนะจ้า พอดีแม่น้องอิ๋วมาพอดีเลยเพื่อนก็เป็นตากล้องให้เด้อจ้ะนี่
<laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง
<laughs> มาวันที่สี่จ้ะคลิปนี้น้องอิ๋วใช้เวลาทำสี่ถึงห้าวันเด้อจ้ะ ลงทุนมากเด้อจ้ะ นี่
มื้อนี้มาสติ๊กมาเอาปลากีเดิด มาครัวให้เอาปลากีเดิดมาให้ ป้าตุ๋มเนาะหรือเอ้ยสติ๊กถือโอกาสน้องอิ๋วว่ามาให้แม่
นี่ ชิม
ชิมแล้วก็สิเอามือกินน้ำจ้ะ
จ้ะ ชื่นใจ น้ำระกำด้องอืม
อุ ย น่ากินมากเลย
จ้ะ
มามาพี่น้องเดี๋ยวสติ๊กจะชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวสติ๊กสิบอกพี่น้องเด้อจ้ะสิแซ่บส่ำใด
นี่น้ำระกำดองของน้องอิ๋วโอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาเย็นชื่นใจ
ชิมก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิบอกว่ารสชาติแซ่บส่ำใด อืม หอม
หอม
หวานหวานกำลังดี
จ้ะ
บ่หวานมาก แต่ที่แน่ๆค่ะคือกลิ่นเนี่ยหอมมาเลยชื่นใจพี่น้องเมื่อยๆมาแบบนี้ น้ำระกำ
มันชื่นใจจ้ะน้องอิ๋วว่าเพิ่นหอม
อืม แซ่บแซ่บขอกินเบิดแก้วก่อนเด้อ
เพราะว่าเราไม่ต้องไปกินน้ำอัดลมน้ำอีหยังเลยจ้ะต้มน้ำ น้ำผลไม้เราทำเองปลอดภัยแน่นอน
น้ำแข็งน้ำแข็งเย็นชื่นใจหอม
เป็นตาแซ่บ
อืม
เมื่อยเมื่อยมากินเนาะ
ผ่าน
นี่
สามผ่าน
<laughs> เย้ภารกิจน้องอิ๋วสำเร็จแล้วหลังจากทำมาห้าวันเต็มๆ
<laughs> วันที่หาจะได้กินเนาะ
แม่นจ้ะสี่หามื้อจ้ะประมาณนี้จ้ะ
อืม
คลิปนี้ทำนานสุด
มีเบิ้ลมีเบิ้ลสิตักน้ำใส่อีกก่อน
แซ่บไหมแน่
แซ่บสุดยอดเลย
สมกับน้องอิ๋วเมื่อยจ้ะทำหลายวันน้องอิ๋วก็อยากให้ทุกคนได้กินนะจ๊ะปอกจนมือเป็นแผลเมื่อจะมาละกำ
เป็นถังเลย
จ้ะ
รสชาติอร่อยมาก
มือ จ้ะ
เอาเนาะ แซ่บสติ๊กชิมแล้วจ้ะว่าผ่าน
น้องอิ๋วก็สิเอ็ดให้กินอีกถ้าถังนี้เมื่อจ้ะ
จ้าเพราะละกำเฮาหาบ่ยากเนาะอยู่นี่ค่ะ
แม่นจ้ะ
ไปเก็บตามสวนของเท่าแก่ก็ได้จ้ะ
จ้ะสุดฝีมือน้องอิ๋วดีแซ่บ
เติมก่อนเติมก่อนแต่ว่าลาพี่น้องก่อนเดี๋ยวค่อยเติมจ้ะ
แม่นจ้ะเอาละจ้ะคลิปนี้น้องอิ๋วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วในการทำคลิปหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเดี๋ยวสีตักไปให้บอกเคนชิมน้ำจ้า